นี่จุดนี้เขาเรียกว่า Old Faithful เป็นจุดที่เราเดินทางมาในวันที่ ยี่สิบสอง August สองพันสิบสอง คนมานั่งรอน่าจะสักหลายร้อยหรือเกือบพัน เพื่อที่จะมาดูว่าน้ำพุมันจะพุ่งขึ้นมาประมาณชั่วโมงละครั้ง จากการกดดันอัดแทรกขึ้นมาเหนือแผ่นดิน เป็นบริเวณราบกว้างๆ คนที่ก็ชอบเรื่องธรรมชาติเขาก็จะมายืนดูกัน ประมาณที่นี่น่าจะเป็นครั้งที่สองละ อันนี้เขาต้องนั่งรอเป็นชั่วโมงเหมือนกัน ดูว่าคนเยอะขนาดไหนนะ แล้วคนก็ชอบสนใจรอลุ้นจนได้เห็นละเห็นปุ๊บก็ไปละ ก็สำหรับคนไทยเราก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แต่ชาวต่างชาติเขาก็ถือว่าน่าทึ่ง บ้านเราน่าทึ่งกว่าคือบั้งไฟพญานาคที่แถวแม่น้ำโขงแถวจังหวัดหนองคาย พลพิสัย แต่นี้คนก็เริ่มเดินหนีละอืมประมาณนี้ เราก็ว่าเราเคยมาแล้วนี่ก็ได้จังหวะเหมือนกันมาถึงปั๊บก็ไม่ต้องนั่งรอนานเลย เราเดินอยู่ประมาณสักสิบนาทีก็ได้เห็นละเนี่ยคนก็นั่งรอกันมาตั้งสิบกว่านาที